เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ วงดนตรีเจ๊นี่เล่นกันเป็นกิโลเลยเนาะ
วงดนตรีเจ๊จ้ะต้องแบบต้องวิ่งตามด้วย
ขวัญล่า
อันเขาวิ่ง
เมีย
คราวนี้เขาวิ่งเต้นกันเลยเหรอ
เมีย
มีเต้นค่ะ
เทพขา
ขวัญล่าไปไหนมา
ขวัญล่าตกใจหมดเลยเห็นคนมันเยอะแยะนะคะขวัญล่าก็เลยวิ่งทะเลาะทะล่าไปไหนก็ไม่รู้
ที่หลังอย่าห่างจากคุณเทพนะคุณเทพคิดถึง
สัญญาจะไม่ไปไหนแน่นอนเออคุณเทพขา
อ่า หา
คุณเทพเห็นนางรำคนเมื่อกี้หรือเปล่าที่เป็นนักร้องนะคะ
อ๋อนักร้องที่ชื่อแพรวจันทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาว่านะ
คะ ใครอ่ะ มันจะเอาอยู่แล้วเนี่ย
ผู้ดูแลเป็นผู้ดูแล
มัน
ว่าไงคือว่าขวัญล่าเนี่ยถูกชะตาผู้หญิงคนนั้นเหลือเกินนะคะขวัญล่าเนี่ยอยากจะให้คุณเทพพาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไปอยู่ที่บ้านเราได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวคุณเทพจัดการให้
เอาจริงๆนะ
เจ๊ เจ๊
เจ๊
มานี่กัน
จ๋า
พอดีว่า
โอ๊ย
มีเรื่องสำคัญอยากจะบอก
ใครหน้ามาเป็นพวง
นี่ พอดีว่า
ว่าไงคะ
เมียของผมนะคุณขวัญล่า
อือหือ
อ่า
เขารู้สึกถูกชะตากับแพรวจันทร์นักร้องคนนั้นน่ะ ขออนุญาตนะครับ
สุดที่รักรับรางวัลครับ
อื ม
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบมาให้นะครับขอให้อยู่ยอดยืนนะครับสมาธิใจโชคชัยเท่าเหรียญทุกท่าน
ครับครับ
มึงพูดอะไรเนี่ย
ท่านใดที่ยังไม่ได้ให้นะครับก็ให้รางวัลเท่าถือนะครับพรุ่งนี้ก็จะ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 บูดนะครับ
อืมทับมาซะสวยเลย
ทำไม
ครับผมที่หลังไม่ต้องพับมาอย่างนี้นะครับเอาปกตินะครับจะได้แกะง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ต้องแขวน
เพื่อความสวยงามในควาย
ต้องทำมาสวยๆ
ไม่ได้ห่วงความสวยครับห่วงเรื่องเราใช้ตังค์อยู่ครับผม
คุณขวัญล่าเขาถูกชะตาแพรวจันทร์
ถูกชะตากับแพรวจันทร์
ใช่จ้ะ
อยากจะขอ
ไปเป็นน้องสาว
เป็นน้องสาว
ว้ายตายแล้วบุญธรรมวัฒนาทง แพรวจันทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับเจ๊
ปลูกเรือนนะต้องตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจที่ผู้นอน
พูดใครอ่ะ
คุยกับคุณเทพ
มีหลักฐาน
เดี๋ยวเรียกแพรวจันทร์มาก่อนนะคะ
ครับเจ๊ครับ
ค่ะ
แพรวจันทร์
นี่ไงแพรวจันเดินมาแล้วออกไม่ใช่
ไปจะให้
โอ้ เดินผ่านหน้าเวที
แพรวจันทร์
จ่าเจ๊
มาหาเจ๊สิลูก เป็นไงบ้าง
จะเรียกฉันทำไม
ไปไหนมา
ฉันก็ไปเตรียมตัวนะสิ
เพื่อความสุขสบายของหนู เจ๊จะไม่ห้าม คุณขวัญล่านะกับคุณเทพ เขาต้องการเธอนะไปเป็นน้องสาว ไปอยู่ในบ้านเขาไปไปเลี้ยงดูน่ะอยู่เป็นน้องสาวเขาเลย
อะไรอะเจ๊ ถ้าฉันไปแบบนี้วงเจ๊จะมีนักร้องเหรอ
โอ้ ยเป็นอะไรนะเจ๊ก็ร้องเองสมัยก่อนเจ๊ก็ร้อง
สมัยไหนนะ
สมัยก่อน
เออถึงว่าไปไม่รอด
เจ๊ ฉันน่ะอยู่กับเจ๊มาตั้งแต่เด็กเอาอย่างนี้ละกัน ถ้าเจ๊เห็นว่าสมควรแบบไหน แพรจันก็ตามใจเจ๊จ้ะ
จริงนะ
จริง
ว่ายังไงบ้างครับ
อ่ะ
ว่าไงคะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันอนุญาตให้แพรวจันทร์ไปเป็นน้องสาวค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แพรวจันทร์ ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าคุณเทพกับคุณขวัญล่าน่ะจะดูแลแพรวจันทร์อย่างดีเราไปอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
เป็นน้องสาวของพี่
แต่สัญญาห้าม ห้ามทำให้ให้แพรวจันทร์เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ
ไม่มีทางหรอกเจ๊ไป
ดูแลให้ดีนะคะ
สัญญาจ้ะ ไปอยู่กับพี่นะแพรวจันทร์นะพี่สัญญาเนาะพี่จะดูแลแพรวจันทร์เป็นอย่างดีเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้ะ ไปจ้ะ
เจ๊
โชคดี
จ้ะ โชคดี
ไปเถอะจ้า
กลับมาหานะ
เออเดี๋ยวว่างๆเจ๊ไปหา
ช้าก่อนครับเป็นคนสวย ผม จริงๆแล้วผมเป็นคนใช้อยู่บ้านของคุณ เทพเขา แต่พอเห็นคุณแล้ว <laughs> ผมรู้สึกว่า ผมเห็นคุณครั้งแรกแล้วผมรู้สึก ผมมี ความในใจอยากจะบอกคุณครับผม ถ้าหากว่าเป็นไปได้แล้วผมโกงไว้กูเข้าแล้ว อะไรของมึงเนี่ย
เขินค่ะ
มาตรงนี้สิจ๊ะ มึงกับกูนี่เหมือนภาคอาชีเล่นกันนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลงไปเอาตังค์ก่อนแป๊บนึง เออ
เอาจากใครอ่ะ
อ่ะหลบติไม่ให้หลบติเดี๋ยวนั่งเออขวางเลยละเออ
ไม่ว่าอะไรเขาอ่ะ
ล้อเล่นกับคุณแม่เขา
เออขอบคุณ
ขอบคุณแม่เจมากนะครับนี่มีแม็กติดนะฮะผมอยากลากยาวๆเหมือนเฉลิมชัยมาเลยหน้า
คุณแม่เจ ติดเองติดเอง
นี่ต้องติดเองด้วย
เออติดเอาติ
เออชีวิตตลกนี่
อืม
ขอบคุณมากครับพี่เจ มีใครจะให้อีกไหมครับลงเที่ยวเดียวไม่ลงแล้วนะครับ สงสัยจำไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่มีไม่มีละ
อืม
ขอบคุณ
ร้อนมากไหมกลับบ้านไหมล่ะ
ไม่ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้พี่นายนะครับเผื่อเผื่อวันเผาไม่ได้ไปกันก็
เออ ยังไม่ตายดูเธอ สวย ชอบอยากได้
จริงนะ
เธอสวยจริงๆ อะไรจ๊ะ มึงมากระซิบเพี้ยอะไรกูเนี่ย
น้อง น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันไม่ค่อยสบาย อยากได้ผู้ชายผู้ชายมานอนสักคืนหลับตาฝันไปเห็นผู้ชายไม่ยืนไม่ยืนไม่ยืน อยากได้ผู้ชายคนนั้น อยากได้ผู้ชายคนนี้ อยากได้ผู้ชายคนนั้น อยากได้ผู้ชายคนนี้ อยากได้ผู้ชายคนนั้น อยากได้ผู้ชายคนนี้ อยากได้ผู้ชายคนนั้นอยากได้ผู้ชายคนนี้อยากได้ผู้ชาย
กูร้องตอนไหน กูร้องตอนไหน เว้นที่ให้กูร้องด้วย วายหนูก็ต้องใจตื่น
ว้าย
กูก็นอนไม่หลับหัวใจมันไม่ค่อยสบายอยากจะเตะกระเทยไม่เคยจะเตะสักที เตะตีสองทีดูสิจะเป็นอะไรไป ลองเตะได้ไหม เฮ้กูต้องจะเตะตรงนั้น กูต้องจะเตะตรงนี้ กูต้องจะเตะตรงนั้น กูต้องจะเตะตรงนี้
เตะว้ายกระเทยถีบสวน มึงเคยเห็นไหมชูหลีไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยไอ้เหี้ย น่ากลัวเหลือเกิน ไปเถอะจ้ะ เจ๊ไปอยู่กับผม
จริงนะ
ผมจะดูแลเจ๊เอง
อุ้มเจเลย
ฮะ
อุ้มเจเลย
อุ้มอุ้มเลยได้สิจ้าเจ๊จ๋า